ฉันจะได้เจอตัวน้องฉันน่ะมันยากขนาดไหนที่เรา เข้าถึง
พัดลมน่ารักไหม
ว่ายรถฮะ อะไรนะ
ป้าแดดเนี่ยป้าแดด
แม่จะถามว่าไม่ได้ใส่ชุดนั้นเหรอ ขอจับมือได้ไหมคนดัง ไปละสวัสดีก็ได้ เลย อ่ะโอเคงั้นเจอกันนะไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ ไปแล้วทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากทุกคนหลบก่อนเดี๋ยวรถเขาไปลูก หลบหลบหลบรถเขาหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮ้ เอามาให้แล้วเอามาให้ เจอกันท่านี้เลยเจอกัน ไปแล้วทุกคน โดนลุม ค่ะ ระวังลูกระวังรถนะระวังรถ ได้หนูระวังรถลูก
ไปข้างในไหม
ไปข้างในไหมกลัวโดนรถเฉี่ยวกัน
พี่ปายสวยบอกแล้วเห็นมาแล้วเนาะ
กลัวทุกคนโดนรถเฉี่ยวเพราะว่ารถมันเยอะ ได้ค่ะได้ค่ะ ไป แสงตก ได้
หนูก็ชื่อปายนะคะ
ปลายเหมือนกัน เจอกันนะ มือสั่นรัวๆได้ค่ะ ระวังรถระวังรถ ค่ะ อ๋อได้ค่ะ เราจะเจอทุกคน ไปเลยนะ ขอบคุณครับ ครับ
พี่แดดเข้าห้องน้ำ พี่แดดห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนรถฉันอยู่ไหนฉันจะตกรถหรือเปล่า
ได้
ครับ
มือสั่น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ครับ
ขอเป็นวิดีโอนะคะ
ไปแล้ว ได้ค่ะได้ค่ะกล้องอยู่ไหนเอ่ย ถ่ายไหมคะ
วิดีโอค่ะ
อ๋อวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีมือทำมือสั่น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาถ่ายยัง อ๋อก็มีขอโทษมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ป้าแดงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปค่ะถ่ายข้างใน
ได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่าวันนี้ร้านไหนเหรอคะ หลังมอหรือว่าในเมือง
ไม่รู้เลยร้านไหน
เคาะก่อนเวลาสัก5 นาทีได้ไหมคะ จะได้วิ่ง
ฝนตก
คือถ้า
ยังไม่รู้เลยว่าที่ไหน
หลังมอตอนนี้น้ำท่วมแต่ถ้าจะเอายูบาร์พวกหนูต้องไปตั้งแต่2 ทุ่มถึงจะได้โต๊ะ
เธอเห็นหน้าตาฉันเป็นคนเที่ยวเมื่อคืนเหรอ
เฮ้ยรู้รู้กันอยู่
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงนะ
ขอก่อน5 นาทีนะคะ กะระยะเวลาจากมอขอไปในเมืองมันก็ไม่ใกล้ๆเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ คนเนี้ยเสียงดังมาก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะ
เจอกันเจอกันนะเจอกันนะ ไป ไปแล้วนะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอากลับ
ฮะ
ต้องเอากลับ
ของใครอ่ะ
ของน้องอ่ะ
ทำใจไม่ได้ค่ะ
เราขึ้นรถยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เอาขึ้นรถยังไงอะ
เอาขึ้นรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
อ๋อแกะได้อยู่นี่แกะง่ายอยู่นะ ไม่แต่อิงมันจะถ่ายรูปทั้งต้นแบบนี้เปล่า
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะ ไม่นะ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
คนถึงคนทำนะคะ คิดว่าจะเอาขึ้นรถยังไง
มีคนดูเท่าไหร่
คิดว่าจะเอาขึ้นรถยังไง
มีคนดูเท่าไหร่ตอนนี้
5,600,000 7 ล้าน 7 ล้าน
ไหนขอดู
7 ล้านคน
โอ้100 กว่าล้าน
อุ้ย20,000แน่20,000 ล้าน
ไปเร็วยกเธอไปกันเจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันนะ เดี๋ยววันนี้ว่ากัน
เขาจะสั่งไหมนี่สั่งเสื้อ
ใส่เขาไม่ไลน์นี่
เขาบอกไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช้ไลน์
ฮะ
เขาไม่ใช่คนไทยเขาไม่มีไลน์ มีทางอื่นบ้างไหม
You
แอดทางมาปะ
tomorrow? You go to the event tomorrow?
Yeah, tomorrow event.
ก็เอาไปพรุ่งนี้ก็ได้
I think I have some in my
Okay.
car. So if you want to buy, I will give you tomorrow.
Tomorrow.
Yeah, tomorrow.
Okay.
Okay.
ไม่เป็นจริงไทย
ไม่เป็นไร Okay.
ทำไม่ได้ทำไม่ ได้โอเค
It's okay. It's okay. See you tomorrow then. Bye bye. Okay. ได้ค่ะอ่ะ คุณดอลลี่ค่ะ ดอลลี่ฝากหน่อยได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ Oh my
I remember you that you go to concert,
เวียดนามเวียดนาม Yeah, เวียดนามไป
right?
concert five person.
หนึ่งสอง
Xưa tổ leo five person.
Okay.
Yeah.
Okay, see.
Full Thailand full.
Ah, and your friend is come with you in concert.
Yeah, come come, yeah, five person.
Okay, we see you.
Yeah.
But tomorrow you go, right?
Yeah, go go.
Okay, I will bring my shirt.
ชอบอิงฟ้ามาชอบอิงฟ้า
อ่าชอบอิงฟ้ามาก
support เขาไปกับเขาอินโดนีเซีย
Are you go there too?
Yeah. พูดกับเขาแล้ว เขารู้ แล้ว <laughs> Yeah.
Big fan, big fan.
โอเค
เอ้ยบ๊ายบาย see you tomorrow.
โอเค
ขอกอดหน่อยได้ไหม
อะไรคะอะไรคะ กอดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้กอดพี่ฟ้าหนูกอดป้าแดดก็ได้
ได้ได้ได้ด้านหน้าแอร์พอร์ต เออเออเฮ้ยเฮ้ยดอกหล่น ไม่ดอกบนหัว
ขอกอดหน่อยได้ไหม
เลยเลยได้ค่ะ
ขอก่อน5 นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พี่ฟ้าค่ะ คนเนี้ยน้องทีน่าที่คอยเป็น
ค่ะ
translate ให้ inter fan อะไผเป็นอย่างอะ
อ๋อเหรออ๋อ
ที่คอยคุย
ที่พูด accent แบบเป๊ะๆใช่ไหม
คุย space ให้ ใช่
เก่งมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก พรุ่งนี้ไปไหมคะ
อะไรคะ
ไปนะเจอกันพรุ่งนี้นะ น่ารักมากเลยแบบ
พี่แดด
พูดเป๊ะมาก
อยากพูดอะไรกับ inter fan นะ
เธอก็รู้ว่าฉันพูดไม่เก่ง
ได้พี่ทำได้ โอ้ยมือสั่น
พี่ทำได้ ได้พูดอะไรอ่ะ จะให้พูดถึงหมายถึงอิงฟ้าหรือว่าหมายถึง
ตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจ
เออเขารออยู่เขาเป็นตัวแทน
อ่ะโอเคได้ได้
แบบขอบคุณอะไรนี้ก็ได้นะ
โอเค
โอเคนะหนึ่งโอ้ยตื่นเต้นหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวถือให้
Hi guys, thank you for international fans. I'm Dadiel. I think everyone know me, and I just want to say thank you so much for support me and my sister,
อุ๊ย แอปพูดภาษาปากีส
even Miss Grand team, everyone. So if you go to Indonesia, so we see you there. Even come to Thailand, we welcome you. Bye bye. Hope see you guys. Bye bye.
พูดภาษาปากีส
ขอบคุณครับ
แอปพูดภาษาปากีส
ตอนแหละเนาะ
หนูเหรอ
ไปเร็วไมเกรนจะขึ้นแล้วนะไมเกรนพูดเร็วมาก ได้ค่ะ
แนะนำตัวหรือยังว่า
เจอกันนะ แนะนำตัวยังจำชื่อไม่ได้เลยชื่ออะไรนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทีน่าค่ะ
ทีน่าโอเคทีน่า
ที่หน้าไผ่เป็นหยัง
เรียกว่าไผ่เป็นหยังก็ได้พี่
พี่แดด
น่ารักน่ารักจังเลยวะแกงนี้ โอเคได้เจอกันนะ เจอกันนะคะ เจอกันทุกคนเลย เดี๋ยวว่ากันเนาะว่ายังไง
ทำไมต้องยิ้มตา
ไมเกรนขึ้นก็เลยขยิบตาข้างเดียว
อยากได้พี่ อยากมีพี่สาวอ่ะ เป็นพี่แดดได้ปะ
เจอกัน
หนูไม่เคยเรียกพี่แดดว่าป้าเลยนะ
เธออาจจะเห็นฉันในคาบแสนดีที่ยังไม่เห็นคาบในแสนร้ายของฉัน
เอ้ย ใช่หนูกลัวพี่ดุมากเลย
เดี๋ยว
ไปแล้วนะทุกคน เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันเจอกัน
ค่ะ
เจอกันนะ เจอกันนะคะ ไปแล้วนะ ได้ค่ะ อุ้ยไปโดนอะไรมา
เป็นผ่าตัดไทรอยด์ค่ะ
หนอ ได้ค่ะ
หลังแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันนะพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ยังไม่รู้เลย ไปกินส้มตำ อ่ะ จะกลับไหมคะ คุณดอนคะจะอยู่ดีใช่ไหมคะ ค่ะ ได้ได้ได้
หนึ่งสอง เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ตัวหอมมาก ได้ค่ะ มือสั่น อ่ะคุณดอนยังไงอะคะ คุณดอนบ๊ายบายเจอกันนะ
ไม่เขาบอกกันแล้วเสื้อมันเป็นเสื้อกินใหม่อ่ะ นี่ก็รอแป๊บหนึ่งขอฉีกก่อน
เหรอทุกคน เสร็จภารกิจสนามบินแล้วนี่โห ไมเกรนขึ้นนะคะ ทุกคนฉันเป็นทุกทีเลยทุกครั้งที่ คนเยอะๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบตรงเนี้ยมันตุ๊บมาก ข้างหนึ่งตุ๊บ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 